โอ้โห
นี่หลวงพ่ออะไรครับ
หลวงพ่ออะไรครับพี่
แล้วเหรียญแบบนี้นะเวลาดูง่ายมากเลยเห็นไหมถ้าหลังเหรียญอะเห็นปะ แกะเป็นเส้นกลมๆก่อนแล้วมาแกะต่อหูทีหลังอะ แล้วมันเกิดการระดับไม่เท่ากันอะที่เขาเรียกเส้นก๋วยเตี๋ยวอะหรือเป็นขั้นบันไดแบบนี้เนี่ยดูง่ายเลย เหรียญนี้ผมเพิ่งเคยเห็นแท้ๆครับขอบคุณครับพี่กสิน
คนสมัยก่อนขึ้นกันมากครับวัดปากน้ำเป็นวัดที่เก่าแก่เลยครับพี่เบียมภาวะ
เหรียญนั้นนี่ศักดิ์สิทธิ์แล้วมันจะมีพระ บูชาพระพุทธท่านนะใต้ฐานอะเป็นบูชาพระพุทธเนื้อ นะปูน รู้ป่ะคนซื้อเท่าไหร่โอ้ไม่ได้ขนมาจากบ้านนู้นเหรอ
ฮะ
บูชาวัดปากน้ำอ่ะ
ปูกลีบ
ไม่อยู่หลังตู้อีกเยอะกันยังคนมาหมด นี่
รู้ว่าพระบูชาทำไมคนซื้อกัน30,000ถ้าคุณไปเจอพระบูชาปากวัดปากน้ำแม่กองอ่ะ ถ้าฐานเดิมๆอ่ะ30,000อ่ะคุณขายได้นะ เพราะข้างใต้อ่ะเขาฝังเหรียญหล่อไว้
ปูกลีบวัดตลิ่งชันวัดตลิ่งชันพี่บาทสิกกล้วยหอม
โอ้นี่น้องบาสสิกล้วยหอมนี่เป็นเพื่อนในเฟซผมน่าจะประมาณสัก10 ปีเป็นอย่างต่ำอ่ะ
เหรียญเหมือนพอเปลี่ยนบ้านโพ
ใช่ไหมน้องบาสสิกล้วยหอมนี่เขาเล่นพระสายเมืองการอยู่
พอกลีบพี่ แฮปปี้ดีชัย
นี่ หลังเหรียญเนี่ยก็จะสไตล์นี่ไงพ่อแดงวัดทุ่งคอก
ใช่โอ้โห สวยครับพ่อกลีบวัดตลิ่งชัน
จะไหลเต็มสูบสุดเหรียญนี้
เหรียญหายากเลยโอ้โห
นี่ พอมีเหรียญหายากเข้ามาก็ นี่แหละครับ พอเวลาหยิบมาแล้วมีคนพูดถึงเนี่ย คนที่นั่งดูนะให้รู้เลยว่าถ้าหยิบมาแล้วมีคนพูดถึงแล้วมีคนรู้จัก นั่นคือพระเครื่อง นะ ที่เล่นหา
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
จะเจอสักองค์
ตอนนี้
โอ้นี่ใครรู้จักปลาตะเพียนมัดโป่ง
พี่ยูบวร
คุณรู้ไหมว่าผมมีรูปปลาตะเพียนตัวนี้ด้วยนะ โอไปหยิบรูปมา นี่ผมมีรูปปลาตะเพียนตัวนี้ด้วย
ทีมโต๊ะเซอร์ยอดเยี่ยมรวดเร็วปีหน้าอย่างน้อย30ผมไม่ขาดแน่
ขอบคุณครับปีนี้ครั้งแรกเราก็ยังงงๆใช่ไหม
จัดไปครับพี่ ใช่
เพราะนี่ไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อนปีหน้าในคล่องเลย
โอ้โห เหรียญสวยมากครับปู่อินวัดโบสถ์
เหรียญรอบนี้ตรงนี้เป็นแสนรักแสนนะสวยขนาดนี้
ปลาตะเพียนตัวใหญ่ <laughs> ครับพี่
นี่ไปยืนอยู่นู้นเลยลูก นี่ ผมตามภาพบานนี้มานานมากนะ เนี่ย จนวันนี้ โอแกะสิลูก
เดี๋ยวนะ
เนี่ยผมใส่กรอบมาเอามา แกะผมมาเอาไปใส่กรอบมาเชื่อไหมผมยังไม่ได้แขวนเลย
อืม โอ้ ได้เหรียญมาด้วย
นี่
พี่เชฟวี่ส่งดาวให้50ดวงครับขอบคุณมากครับพี่
เนี่ยปลาตัวเนี้ย ปลาตัวอยู่ในเหรียญเนี้ย
อ่า โอ้โห
กลางด้วยนะ
นี่ข้างหลังเขียนตอหนึ่ง ตอเนี่ยคืออาจารย์ตัน
อื
ปลาตัวใหญ่มากนี่โต๊ะเคยเห็นโต๊ะใหญ่ๆที่กลางไหม
ม โอ้
นี่
ใจจริง
เอาว่า
วัวตัววัว
ไอ้โต๊ะตัวเนี้ย ก็คือขาโต๊ะอะที่เวลาคุณใส่โต๊ะจีนอะ
อืม อืมใช่ใช่ ตั้งเครื่องเสียงตั้ง
คือก็บอกว่าปลาตัวเนี้ยมีขนาดใหญ่เท่าท้ายรถกระบะ
นี่แหละ โอ้โหใหญ่จริง กวัด
อยู่ที่ไหน
อืม
เดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูนะ สระน้ำวัดโกสินารายณ์
เกตยังใหญ่เลย
โอ้โหนี่ไม่ใช่โต๊ะ
นี่คือรายชื่อของสระน้ำวัดโกสินารายณ์ใกล้อำเภอบ้านโป่ง
ไม่ใช่โต๊ะกินคะโต๊ะจีนเนี่ยโต๊ะครับยาวๆเลย เนี่ย
โอ้โหใหญ่จริงใหญ่จริงพี่
นี่
เริ่มเลย
ต้องบอกนะว่าสระเนี้ยคือสระนี้
อืม
นี่ สระ โกสินารายณ์ โกสินารายณ์เนี่ยเดิมเนี่ยนะคือเมืองโบราณ
อืม
เมืองศรีกัมพูปัตนะ
อ๋อ
เป็นเมืองโบราณ นะครับ
อืม
นี่และตอนที่ เขาขุดสระเนี้ยนะ
อืม
ก็ยังได้เจอ พระยุคทวารวดีอะ
อ่า
เต็มเลย
โอ้โห
ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์
อืมเยอะมาก
นะฮะ สระนะกล่าวก็คือ เอาง่ายนะถ้าคุณรู้จักโรงงานสยามคราฟปัจจุบันนะ
โอ้
ศาลพระภูมิโรงงานสยามคราฟอ่ะคือยอดปราสาท
อ๋อโอ้โห
เมืองเก่า ตอนนั้นใครก็ไม่รู้ว่าตรงเนี้ย
อืม
เป็นเมืองเก่า
เราเยี่ยมมากที่นั่นนะ
โรงงานนะ สยามคราฟเนี่ย
อืม อืม
นี่ นะ ก็บอกว่าศาลพระภูมิตรงนั้นคือยอดปราสาท
อืมอืม
คุณไปดูในบันทึกในโบราณจะมีกล่าวถึงเมืองศรีกัมพูปัตนะ
อืม
ตอนที่ทำพิธี ราชาภิเษกยังต้องใช้น้ำจากสระเนี้ยไปทำในพิธีด้วย
อืม
ไอ้จปาตัวเนี้ยที่เห็นอยู่นู้นน่ะ อยู่ในสระเนี้ย
อืม
เขาบอกว่าเวลาวัวมากินน้ำมันกระโดดตีหางทีเนี่ยวัวตกใจว่าตัวใหญ่มาก
ใช่
แล้วปลาตัวเนี้ย พอเวลามันตาย
อืม
เกล็ดเนี่ยมันก็ร่วงมาที่พื้น
อืม
อาจารย์ตันน่ะเอาเกล็ดเนี่ยไปจาน
อืม
เคยเจอนะ
แล้วแม่ค้าเนี่ย
อืม
เอาเกล็ดเนี่ยไปใช้ติดตัว
อืม
แล้วขายของหมดเกลี้ยงขายของดี จนเกล็ดปลาไม่เหลือ
อืม โอ้โหสุดจริง
นี่อาจารย์ตันเนี่ย ท่านก็เลย นะ สร้างเหรียญ
อืม
สร้างเหรียญปลาตัวนี้ขึ้นมา
อืม
นี่ซึ่งรายได้เมตตาค้าขายผมออกรายการหม่ำแจ๊สนะผมจะลงเหรียญนี้ไว้ด้วยนะ
ใช่
เนี่ยลงนะชาลีติ นี่
โอ้
ด้านหลังลงหัวใจพระเจ้าห้าองค์แล้วก็ลงตอหนึ่ง
ตัน
ผมเคยอ่านครับเขาเรียกสระน้ำทิพย์ใครป่วยใครเป็นโรคให้เอาน้ำไปกินก็จะหาย
อืม
ดังนั้นเห็นไหมครับว่า หนึ่งเหรียญน่ะบางครั้งถ้าคุณไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวไว้อะนะ
อืม
คนก็จะลืมเลือน
อืม
นะถามว่าเหรียญเนี่ยไม่ค่อยเจอหรอกครับเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าบ้านโป่งร้านทองนะชอบมาก
ใช่
แล้วเหรียญสร้างไม่เยอะ ดังนั้นเหรียญเนี่ยนะถ้าใครมีโอ้โหจะเรียกเงินเรียกทองก็ศาสตร์ปลาตะเพียนไง
อืม
ก็จะเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้าน
โอ้โห ขาขายดีมากๆครับปลาตะเพียนรุ่นนี้ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอครับเหรียญรุ่นนี้ใครค้าขายแนะนำเลย ปลากระโห้ปลามีเกล็ดขนาดใหญ่ โอ้สวัสดีพี่โตเตเชิญยิ้มครับ เหรียญนี้สร้างปี 2514
สุดยอดขอบคุณมากๆนี่โตเตวันนี้จัด
ยอดครับ
ฟุตบอล
อืม
รายการนัตติงใช่ไหมวิเคราะห์บอลใช่ไหม ไปสังเกตนะเสื้อโตเตเนี่ย ที่ออกรายการน่ะ มีป้าย SK Check นะ
อืม
ใครไปจากการประกวดที่สนามฟุตบอลนะ
อืม
จะรู้ว่า SK Check นี่คือหนึ่งในสปอนเซอร์
ใช่
ที่ร่วมสนับสนุนทีมราชบุรี FC
เห็นครับป้ายใหญ่เบลเลอร์เลย XK Check
แถมมีคนลงรูปอยู่
เหรียญสร้างปี 14
หน้าพระวันนี้อมตะยอดนิยมล้วนๆ
เขาบอกเหรียญสร้างปี14
แล้วก็
อยากได้เหรียญหลวงปู่อินครับอาจารย์
โอ้ตอนนี้เห็นแล้วหมั่นเคี้ยวนะ
สวยมากนะเนี่ยเหรียญเนี้ย
เหรียญนี้ถ้าล้างสวยมากบอกให้ ก็ตอนนั้นเดิมๆไม่ล้างก็58,000อ่ะ เหรียญเนี้ยไม่เปิดเลยนะ
ตอนนี้เป็นแสนมันแสนแน่นอน
ประมูลก่อนค่อยล้างครับเดี๋ยวแพง <laughs> โอ้โห มีหลวงปู่ทวดด้วย สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านเลย
ขอบคุณครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงเหรียญ นี่พระพุทธเหรียญแรกของประเทศไทยคือพระพุทธชินสี2440วัดบวร
ปาวัดดอนตูมมีแบบลงกุกับไม่ลงกุครับ
ใช่ ขอบคุณมากๆนะพูดคุยกัน
พอช่วงวัดปากน้ำสวยมากเลยครับพี่เบียร์ภาวะ
เหรียญ นี่ ต้องบอกว่าเป็นพระเถราจารย์เมืองแม่กองที่มีบันทึกอยู่ในบันทึกของรัชกาลที่5นะครับใครเปิดสั่นนะลูก นะมีบันทึกอยู่ในบันทึกของรัชกาลที่5นะได้กล่าวไว้เลยเกี่ยวกับเรื่องราวของ นะ เพราะช่วง นี่วัดปากน้ำว่าใครก็ไปทำบุญแต่วัดนี้จนวัดอัมพวันน่ะ จะล้างอยู่แล้ว
โอ้โห เรียกกันว่าปูเหรียญเพราะเหมือนหายาก
นี่ ที่เขาเรียกว่าเหรียญคุณปู่ก็คือเก่าแก่ที่สุด
อ๋อ
ตอนนี้น่าจะเป็นคุณทวดไปแล้ว
<laughs> อาจารย์โอ๊ตไม่เอาเลี่ยมทองข้างบนมาเล่นบ้างครับพี่อาตาสิทธิ์
ใจเย็นๆบางอย่างก็เลี่ยมเก็บครับ
โอ้โห
อ่ะ อีกหนึ่งเหรียญผมถือว่าเนี่ย เป็นเหรียญในตำนานนะ พี่รันจี๊ดรู้แน่นอนเพราะพี่รันจี๊ดอยู่ฝั่งธน ลงหน้าหนังสือทุกเล่ม ใช่ไหม แล้วส่วนมากเจอแต่สภาพ ถูกแขวนใช้พระนะถ้าพระศักดิ์สิทธิ์อ่ะชาวบ้านจะแขวนใช้สภาพสวยๆเลยเหลือน้อย
โอ้โหสวยจัดเลยนี่ โอ้โห
นี่หลวงพ่ออะไรครับ
หลวงพ่ออะไรครับพี่
แล้วเหรียญแบบนี้นะเวลาดูง่ายมากเลยเห็นไหมถ้าหลังเหรียญอะเห็นปะ แกะเป็นเส้นกลมๆก่อนแล้วมาแกะต่อหูทีหลังอะ แล้วมันเกิดการระดับไม่เท่ากันอะที่เขาเรียกเส้นก๋วยเตี๋ยวอะหรือเป็นขั้นบันไดแบบนี้เนี่ยดูง่ายเลย เหรียญนี้ผมเพิ่งเคยเห็นแท้ๆครับขอบคุณครับพี่กสิน
คนสมัยก่อนขึ้นกันมากครับวัดปากน้ำเป็นวัดที่เก่าแก่เลยครับพี่เบียมภาวะ
เหรียญท่านนี้ศักดิ์สิทธิ์แล้วมันจะมีพระ บูชาพระพุทธท่านนะใต้ฐานนะเป็นบูชาพระพุทธเนื้อ นะปูน รู้ป่ะคนซื้อเท่าไหร่โอ้ไม่ได้ขนมาจากบ้านนู้นเหรอ
ฮะ
บูชาวัดปากน้ำอ่ะ
ปู่กลีบ
ไม่อยู่เรื่องตู้อีกเยอะกันยังคนมาหมด นี่หนึ่ง
รู้ว่าพระบูชาทำไมคนซื้อกัน30,000ถ้าคุณไปเจอพระบูชาปากวัดปากน้ำแม่กองอ่ะ ถ้าฐานเดิมๆอ่ะ30,000อ่ะคุณขายได้นะ เพราะข้างใต้อ่ะเขาฝังเหรียญหล่อไว้
ปู่กลีบวัดตลิ่งชันวัดตลิ่งชันพี่บาสสิกกล้วยหอม
โอ้นี่น้องบาสสิกล้วยหอมนี่เป็นเพื่อนในเฟซผมน่าจะประมาณสัก10 ปีเป็นอย่างต่ำอ่ะ
เหรียญเหมือนพอเปลี่ยนบ้านโพ
ใช่ไหมน้องบาสสิกล้วยหอมนี่เขาเล่นพระสายเมืองการอยู่
พอกลีบพี่ แฮปปี้ดีชัย
นี่ หลังเหรียญเนี่ยก็จะสไตล์นี่ไงพ่อแดงวัดทุ่งคอก
ใช่โอ้โห สวยครับพ่อกลีบวัดตลิ่งชัน
จะไหลเต็มสูบสุดเหรียญนี้
เหรียญหายากเลยโอ้โห
นี่ พอมีเหรียญหายากเข้ามาก็ นี่แหละครับ พอเวลาหยิบมาแล้วมีคนพูดถึงเนี่ย คนที่นั่งดูนะให้รู้เลยว่าถ้าหยิบมาแล้วมีคนพูดถึงแล้วมีคนรู้จัก นั่นคือพระเครื่อง นะ ที่เล่นหา
นักสะสมเหรียญตัวจริงต้องมีเหรียญนี้ ปูกีบวัดตลิ่งชันพิวราพล เหรียญหลวงปู่กลีบวัดตลิ่งชัน
นี่ โอ้ขอบคุณมากๆฮะ
โอ้โห เหรียญหลวงพ่อป่องวัดหนองกระทุ่มหายชมหน่อยพี่แฮปปี้ดีชัย
อยู่ที่พี่อิด2 เหรียญเลย
เหรียญดังฟังทน
โหแล้วเรื่องโคงกระพันชาตรีนี่สบายใจได้
ยุคกลาง โอ้โห
นะถ้ายุคนี้ต้องยกให้ปู่กีบนะเพราะหลังจากยุคนี้มาก็จะเป็นพ่อมิ่งใช่ไหม
ใช่ แต่ละเหรียญหายากทั้งนั้นเลย เหรียญนี้ไม่เจอแท้ๆมานานมากแล้วครับสวยๆเป็นแสนพี่หนึ่ง
ถ้าอย่างนั้นผมต้องเอาเหรียญนี้มากระแทกใจ ท่านประธานบีแล้วล่ะ
พระหลักแสนหลักฟังทนครับ
ขอบคุณมากๆแล้วครับนี่ ผมต้องเอาเหรียญนี้มากระแทกใจท่านประธานบีแล้วที่ไหน
ที่ไหนครับองค์นี้ โอแกบอกสดคม
เนี่ยสมัยก่อนผมปล่อย 20,000 อ่ะ
แกนะ
สมัยก่อนนะ แต่เหรียญสวยๆอ่ะ เคยมีคนซื้อถึงแสนกว่า
อาจารย์โอ๊ตเทพเจ้าเหรียญตัวจริง
คนเก่งกว่าผมก็มี
โอ้โห พี่สอนจรยุทธ์ส่งดาวให้50ดวงครับขอบคุณมากหลวงพ่อสินวัดสาธุ พ่อสินวัดสาธุครับ
นี่
สุดยอดครับพี่
พูดกันต่อพูดกันต่อนี่ ผมขออนุญาตนะบางครั้งก็ เดี๋ยว
กระไลทองเต็มเต็มเลย เพิ่งเคยเห็นเหรียญสวยเหรียญนี้แหละครับอาจารย์ โอ้โหวัดจันทร์
นี่
สวยมากๆเลยครับเหรียญนี้พี่บีอัมพวา
เนี่ยยังเหรียญเนี้ยนะ
เหรียญนี้100,000ก็ไม่แพงครับหาสวยไม่เจอแล้ว
คุณต้องรู้ก่อนว่าเหรียญเนี้ยที่มาที่ไปเป็นยังไง นะวัดเนี้ย มียอดธงที่แพง ใครเคยได้ยินชื่อยอดธงวัดสาธุไหม
เคยได้ยินไหม
ยอดธงวัดสาธุแม่กององค์หลายหมื่น นะครับ ซึ่ง นะพ่อศิลป์เนี่ยคือศิษย์นะหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน ยอดธงวัดสาธุ นะปู่รอดบางน้ำวนเสกให้ บางคนก็เรียกว่ายอดธงปู่รอด นี่ นะซึ่ง นะครับ หลวงพ่อศิลป์เนี่ย นะคือเขาเรียกว่าเป็นศิษย์เอกหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน
คุณอาทวีมีใช่ไหมพี่
ฮะ
ยอดธงสาธุ
ยอดธงวัดสาธุนะพี่ทวีมีเนี่ยหยิบมาดูสิมา
ทำได้อยู่
นี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้ เนี่ยครับ ยอดธงวัดสาธุ เจอแบบนี้อย่าให้ใครเขาหลอกเรานะ เห็นป่ะนี่ ลงเว็บไซต์ดังๆกันเห็นไหม เนี่ย ยอดธงหลวงพ่อศิลป์วัดสาธุ นี่แหละครับ ผู้ที่ เป็นเจ้าวาดวัดสาธุ แล้วก็กระไหลแบบนี้เคยเจอที่ไหนไหม ขอบคุณดาวทุกดวงที่มอบให้เป็นกำลังใจให้กับกระผมขอบคุณครับ
ยอดธงหลวงปู่รอดวัดสาธุ เหรียญปี24กว่ากระไหลทองยังเต็มอยู่เลยอธิการศิลป์วัดสาธุศิษย์พ่อแก้ววัดพวงมาลัยวิโอคุณ
นี่แล้วดูดิดูงานแกะบล็อก งานแกะบล็อกแบบนี้นะช่างเดียวกับที่แกะอันเนี้ย พ่อเจียง ช่างเดียวกับที่แกะเหรียญนะ
อืม
พระติดโสอ้วนอ่ะ
อ๋อคมกริบเลย เกจิอาจารย์ผู้ทรง วิทยาคมรูปหนึ่งแห่งลุ่มน้ำแม่กลองด้วยท่านเป็นศิษย์ผู้สืบทอดวิทยาคมมาจากพ่อแก้วและหลวงพ่อบายช่องลมด้วยครับ
แต่อาจารย์ไล่ปู่รอด
อืม
อันนั้นก็ตรงๆเพราะแก้วก็มอนปู่รอดก็มอน
อืม
นี่ครับ
พี่ธนาทิพย์ส่งดาว100ดวง
กราบขอบพระคุณครับนี่เห็นไหมในตัวของพระสมเด็จเนี่ยจะเป็นหนังควาย
โอ้โห
บางคนก็งงว่าพี่ นะ และเอาหนังควายเนี่ย นะมาทำเป็นพระสมเด็จได้ยังไง สำหรับผมนะ สันนิษฐานคือนะ หนังควายเนี่ยต้องแช่น้ำให้นิ่ม
ใช่ แพ้น้ำแพ้ไฟ
นี่
อืม
นะอ้าวจะสร้างโดยวิธีการใดก็แล้วแต่นะครับแต่นี้คือพระ พิมพ์นะสมเด็จ ที่เป็นเบอร์หนึ่งของเมืองไทย
อืม
นะ
แพงสุดในประเทศไทยแล้วหนังควายเผือก
ปู่มนคลอง12
ราคาประมาณเท่าไหร่ครับยอดธงพี่คอมมิเต็ด
ก็หลักหมื่น หลักหมื่น
สมเด็จหนังควายเผือกที่แพงที่สุดในประเทศไทย
คือไม่มีใครเอาหนังควายหนังควายธรรมดาไม่ศักดิ์สิทธิ์
ใช่
ต้องเป็นหนังควายเผือกแล้วถูกฟ้าผ่าตาย
อ๋อ
ต้องฟ้าผ่าตายด้วยนะ
พาย
เพราะเขาถือว่าอันนั้นน่ะเป็นของวิเศษ
หนังควายเผือกโดนฟ้าผ่าตายหลวงพ่อมนพี่โอคุณ พ่อมนพ่อมน
ซึ่ง คำว่าสมเด็จหนังควายเผือกสมเด็จหนังควายเผือกอ่ะคนได้ยินแต่ผมเชื่อไม่ได้เห็น
จริง ผมก็ไม่เคยเห็นเลยได้ยินแต่ชื่อจริง
แล้วเวลาหยิบมานี่100 กว่าปีเก่ากึกเลยไหม
อืม อืม
เนี่ยมีตังก็ไม่ใช่ว่าคุณจะหาของได้
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป SK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย